สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมาร้อยมาลัยกลมดอกพุดนวลจันทร์แซมด้วยดอกบานบ่รู้โรยค่ะ เตรียมเข็ม นำแป้นเสียบลงเข็มค่ะ ตามด้วยเสียบดอกพุดนวลจันทร์ดอกบานค่ะ เสียบให้อยู่กึ่งกลางของการดอกค่ะ จัดระเบียบลงเข็มให้ได้ห้าดอกค่ะหนึ่งสั้น เรียงตามเข็ม จะได้ห้าดอกค่ะ สั้นที่สอง ก็ห้าดอกคือกันค่ะ เรียงขึ้นไปสับวางกันขึ้นไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ให้ดอกชิดกันค่ะ ในสองสั้นแล้วต่อมาเราจะนำดอกบานบ่รู้โรยค่ะ เสียบลงเข็มค่ะ บานบ่รู้โรยนี่จะเสียบลงสี่ดอกค่ะ พุดนวลจันทร์แต่ละสั้นนั่นห้าดอก ดอกบานบ่รู้โรยนี่สี่ดอกค่ะสี่ดอกสี่มุมในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ ร้อยบานบ่รู้โรยแล้วค่ะดอกพุดนวลจันทร์ค่ะ ร้อยที่ละสองชั้นค่ะ ก็สับกันกับ บานบ่รู้โรยค่ะสี่ดอกเขาจะร้อยไปเรื่อยๆในรูปแบบนี้ล่ะค่ะจะได้ความยาว ตามที่เราต้องการค่ะ ร้อยดอกพุดนวลจันทร์ดอกบานแซมด้วยดอกบานบ่รู้โรยในวิธีทำแบบง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วได้ความยาวแล้วก็รูดออกจากเข็มนำมามัดเป็นตัวพ่วงค่ะ มุมซ้ายมุมขวา มัดเข้ากันเป็นตัวพ่วงค่ะ ก็จะได้มาลัยกลม ดอกพุดนวลจันทร์ แซมด้วยดอกบานบ่รู้โรยสวยๆในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะร้อยอุบะค่ะ เราจะนำดอกบานบ่รู้โรย มากองแซะออกเป็นแว่นค่ะ เพื่อจะ ร้อยซับกันกับ ดอก พุดนวลจันทร์ดอกบานค่ะ ตัดก้านดอกพุดออก จากนั้นก็นำเข็มมา นำดอกบานบ่รู้โรยเสียบลงเข็มตามด้วยดอกพุดค่ะ บานบ่รู้โรยแล้วก็ดอกพุดค่ะเราจะเสียบ ร้อยอุบะแต่ละชิ้นให้ได้ ดอกพุดห้าดอกค่ะ จะได้เป็นหนึ่งชิ้นค่ะ อุบะ เราจะร้อยทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ ร้อยแล้วก็รูดออกจากเข็มนำมามัดร่วมกันค่ะ อุบะ ได้อุบะแล้ว บานบ่รู้โรยที่เรากองไว้แล้วเราก็ เสียบเป็นรัดคอไปรัดใส่ตัวพ่วง กับรัดใส่อุบะค่ะ ได้พอแล้วเราก็จะไปสวมใส่อุบะในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ กับตัวพวงใหญ่ค่ะ นำมามัด ใส่กับตัวพวงใหญ่ค่ะ อุบะ จะได้มาลัยกลม ดอกพุดนวลจันทร์แซมด้วยดอกบานบ่รู้โรยสวยๆค่ะ นำวิธีทำมาฝาก พี่น้องทุกๆท่านค่ะ มาลัยกลมดอกพุดแซมด้วยบานบ่รู้โรยสวยๆในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ